ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปา
ขอเชิญร่วมงานกุศลอันยิ่งใหญ่คืนวันลอยกระทงขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง พิธีเททองหล่อพระกริ่งเนื้อนวะเหล็กไหลรุ่นสุริยะจันทร์เพ็ญจัดสร้างเนื่องในโอกาสแซยิดอายุ หกสิบ ปีพรรษาที่ สี่สิบ ของหลวงพ่อสมพรสมวโรณสำนักป่าพระธรรม nyana muni ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีส่งน้ำลูกแก้วมหาธาตุนพเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิการ่วมถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีฤกษ์สุริยะทำพิธีเททองหล่อพระกริ่งเนื้อนวะเหล็กไหลรุ่นสุริยะจันทร์เพ็ญแซยิด หกสิบ ปีหลวงพ่อสมพรสมวโร ในช่วงค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์ทำวัดเย็นลอยกระทงบวงสรวงเทพเหล็กไหลและเทพยาทิพย์โอสถเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฟังธรรมเทศนาแสดงธรรมโดยหลวงพ่อสมพรสมวโรเรื่องการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เวลาเที่ยงคืนฤกษ์จันทร์เพ็ญเททองหล่อพระกริ่งเนื้อนวะเหล็กไหลรุ่นสุริยะจันทร์เพ็ญแซยิด หกสิบ ปีหลวงพ่อสมพรสมวโรพิธีกลืนยาทิพย์โอสถเพื่อปรับสมดุลให้กับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟในร่างกายและอาบน้ำมนต์เหล็กไหลจันเพ็ญเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยเสริมบารมีวันลอยกระทงทำบุญใหญ่ได้เสริมบารมีต้องมาที่งานเททองหล่อพระกริ่งกลืนยาทิพย์อาบน้ำมนต์เหล็กไหลจันเพ็ญณสำนักป่าพระธรรม nyana muni ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
พระกริ่งเนื้อนวะเหล็กไหลรุ่นสุริยะจันทร์เพ็ญจัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง หกสิบ องค์เท่านั้น
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง